คุณเคยโกรธคนรักจนไม่อยากพูดด้วยเป็นอาทิตย์ไหม ความเจ็บปวดจากคำพูดไม่ระวัง หรือการกระทำที่ทำให้เราผิดหวัง อาจทิ้งรอยแผลลึกในใจ จนเราไม่รู้ว่าควรจะปล่อยผ่านหรือโกรธต่อไปดี แต่ลองถามตัวเองว่า การเก็บความโกรธไว้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงหรือไม่ การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้คนอื่นทำผิดซ้ำ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด และเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ได้รับการเยียวยาและเติบโต EP นี้จะพาคุณสำรวจพลังของการให้อภัยในความสัมพันธ์ และวิธีฝึกฝนให้เป็นพลังบำบัดที่ทำให้หัวใจเบาสบายขึ้น หลายคนเข้าใจผิดว่า การให้อภัยคือการลืมความผิด หรือยอมให้คนอื่นทำผิดซ้ำๆ หรือคิดว่าถ้าเราให้อภัยแล้วจะเสียศักดิ์ศรี จริงๆ แล้วการให้อภัยไม่เกี่ยวกับการอนุญาตให้พฤติกรรมที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีก แต่เป็นการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันได้เกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนมันได้ และการเก็บความโกรธไว้จะทำร้ายเราเอง การให้อภัยคือการปล่อยมือจากความเจ็บ และเลือกรักตัวเองมากกว่าการรื้อฟื้นความผิดพลาดซ้ำๆ การให้อภัยในความสัมพันธ์อาจมีหลายชั้น ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างลืมทำงานบ้าน จนถึงเรื่องใหญ่เช่นการนอกใจ หรือการผิดสัญญา ความเจ็บปวดแต่ละอย่างต้องการเวลาในการเยียวยา แต่ไม่ว่ารอยแผลจะลึกเพียงใด การให้อภัยสามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าทั้งสองฝ่ายพร้อมรับผิดชอบและปรับปรุงตัวเอง กระบวนการนี้ต้องอาศัยความซื่อสัตย์ ความสื่อสาร และความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลง ต่อไปนี้คือขั้นตอนที่อาจช่วยให้คุณฝึกให้อภัยในความสัมพันธ์ 1. ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ก่อนจะให้อภัย คุณต้องยอมรับความเจ็บปวด โกรธ หรือผิดหวังของตัวเอง อย่าพยายามทำตัวเข้มแข็งโดยไม่รู้สึกอะไร เพราะการปฏิเสธความรู้สึกจะสะสมพลังลบ ให้เวลาตัวเองได้เศร้า ร้องไห้ หรือระบายกับเพื่อนที่ไว้ใจได้ การรับรู้ความรู้สึกคือก้าวแรกของการเยียวยา 2. คุยกันอย่างเปิดใจ เมื่อใจเริ่มสงบ ให้พูดคุยกับคนรักเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกเขาว่าสิ่งนั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร และคุณต้องการอะไรเพื่อรู้สึกปลอดภัยขึ้น การสนทนานี้ควรใช้ภาษาจากประสบการณ์ตนเอง และหลีกเลี่ยงการกล่าวโทษ หรือย้ำให้เขารู้สึกผิดอย่างเดียว ให้เขามีโอกาสอธิบายและขอโทษอย่างจริงใจ 3. พิจารณาความตั้งใจและการกระทำของอีกฝ่าย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมทุกอย่าง แต่คุณสามารถดูได้ว่า คนรักของคุณยอมรับความผิดพลาด และพยายามปรับปรุงหรือไม่ ถ้าเขาขอโทษและแสดงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป นั่นเป็นสัญญาณว่า เขาเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์และต้องการทำให้ดีขึ้น 4. ตัดสินใจว่าจะไปต่อ หรือตั้งขอบเขตใหม่ บางครั้งการให้อภัยอาจหมายถึงการเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่สุขภาพดี แต่ถ้าคุณตัดสินใจจะอยู่ต่อ ควรตกลงร่วมกันว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร ตั้งขอบเขตใหม่และติดตามผล เช่นถ้ามีการนอกใจ ควรพูดคุยว่าทำไมถึงเกิดขึ้น ต้องการอะไรในการเยียวยา และจะสร้างความเชื่อใจใหม่อย่างไร 5. ปล่อยความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง เรามักมีภาพในหัวว่า คนรักควรสมบูรณ์แบบไม่ทำผิดเลย แต่ความจริงคือทุกคนมีข้อบกพร่อง การให้อภัยหมายถึงการยอมรับว่าคนรักก็เป็นมนุษย์ธรรมดา และเลือกที่จะมองเห็นความพยายามและความดีของเขา มากกว่าจมอยู่กับความผิดพลาด 6. ฝึกความกรุณาต่อตัวเองและคนอื่น ความกรุณาช่วยให้เราอ่อนโยนต่อทั้งตัวเองและคนรัก จำไว้ว่าการให้อภัยไม่ได้เป็นของขวัญแก่คนทำผิดเท่านั้น แต่ยังเป็นของขวัญแก่ตัวเราเอง ที่ได้ปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บ การทำสมาธิ การฝึกหายใจ หรือการเขียนบันทึกขอบคุณ อาจช่วยเสริมสร้างความกรุณาได้ ตัวอย่างที่สะท้อนพลังของการให้อภัยคือเรื่องของแนทและออม ทั้งคู่คบกันมา 5 ปี จนวันหนึ่งออมบังเอิญพบว่ามีข้อความสนิทสนมระหว่างแนทกับเพื่อนร่วมงานในโทรศัพท์ เธอรู้สึกโลกพังทลายและคิดว่าจะเลิกทันที เมื่อแนทกลับมาบ้าน พบว่าออมร้องไห้ และพยายามจะเก็บของออกจากบ้าน แนทรีบคุกเข่าขอโทษ และอธิบายว่าเขาเพียงปรึกษาเรื่องงานและไม่ได้คิดเกินเลย แต่ยอมรับว่าเขาควรเปิดเผย และให้เกียรติเธอมากกว่านี้ ในวันต่อมาพวกเขาไปพบที่ปรึกษาคู่รัก เพื่อพูดคุยอย่างลึกซึ้ง ออมบอกว่า เธอรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว และเหตุการณ์นี้ทำให้บาดแผลเก่าเปิดขึ้น แนทแสดงความเข้าใจและสัญญาว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ทำให้เธอรู้สึกถูกหลอกอีก ทั้งคู่ตกลงตั้งขอบเขตการใช้โทรศัพท์ และสื่อสารความรู้สึกมากขึ้น ออมตัดสินใจให้อภัยไม่ใช่เพราะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเขาเห็นความพยายามและความจริงใจของแนท ผ่านไปหลายเดือน ความเชื่อใจของพวกเขากลับมา และความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ออมบอกว่า การให้อภัยทำให้ฉันรู้สึกเบา และทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจและเคารพกันมากขึ้น การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่ายหรือรวดเร็ว แต่เป็นกระบวนการที่ทำให้หัวใจเบาขึ้น และเปิดทางให้รักเติบโต จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องให้อภัยทันที และถ้าการให้อภัยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เป็นพิษได้ คุณก็มีสิทธิ์เลือกเดินออก แต่หากทั้งสองฝ่ายตั้งใจจริง การให้อภัยสามารถสร้างปาฏิหาริย์ในความสัมพันธ์ทำให้รักลึกซึ้งและงอกงามขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณที่ฟังจนถึงตอนนี้ หากคุณมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่กำลังสู้กับความโกรธในความสัมพันธ์ แชร์ EP นี้ให้เขา เพื่อเตือนว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกความเจ็บไว้เสมอไป แล้วพบกันในตอนหน้า ซึ่งเราจะมาพูดถึงประเด็นอื่น ๆ ที่ทำให้ความรักเติบโตต่อเนื่อง สวัสดีครับ